ครับบทที่สิบเอ็ดนะครับก็ความเสี่ยงและความไม่แน่นอนนะครับเขาตั้งมาเป็นบทหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ความเสี่ยงและความไม่แน่นอนก็คือเหมือนการเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละเราไม่รู้ล่วงหน้าหรอกว่าจะเป็นยังไงและยังไงครับเราส่งคนไปอบรมเงี้ยเชี่ยวชาญด้านนี้เลยหมดไปเป็นล้านเลยกับคนนี้เสร็จกลับมาโดนรถชนตายเงี้ยหรือป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุทำงานให้ไม่ได้นี่คือความเสี่ยงของเรานะครับก็คือว่าไม่สามารถมาทำงานให้ได้ทั้งๆที่เราลงทุนไปแล้วนะนะครับในส่วนนี้ครับในส่วนของความเสี่ยงเนี่ยเขาบอกว่าปัญหาของชีวิตนะครับก็คือนะครับเท่ากับความเสี่ยงของชีวิตเช่นสิ้น <laughs> อายุสั้นนะครับพิการอายุยืนก็คือเสี่ยงเหมือนกันนะครับอายุยืนก็ยังไม่ได้ออกสักทีนะงานเจ็บป่วยนะครับโควิดในช่วงนี้นะเป็นความเสี่ยงของชีวิตเหมือนกันนะครับแล้วก็ความเสี่ยงของชีวิตนะครับเขาบอกว่าหลากหลายของรูปแบบนะครับความเสี่ยงของชีวิตต้องมีการทำประกันอ่าประกันผู้สูงอายุประกันอุบัติเหตุประกันไฟไหม้โรงงานระเบิดอะไรก็ว่าไปแล้วก็ในส่วนของรถชนนะครับแล้วก็เงินออมต่างๆตัวนี้ทุกที่นะครับมีประกันให้เรานะนี่ความเสี่ยงนะครับทางการเงินเนาะเราก็นะครับความเคลื่อนไหวของการเงินนี่ก็มีความเสี่ยงสูงนะครับการเล่นในส่วนของการลงทุนนะด้านการเงินนี่ก็มีความเสี่ยงสูงอย่างเช่นเล่นหุ้นเนาะตอนนี้เล่นหุ้นก็ช่วงนี้โควิดขายของไม่ดีหุ้นตกอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับทางด้านการเงินนะครับในการลงทุนแล้วก็ในส่วนของความไม่แน่นอนนะความไม่แน่นอนเขาบอกว่าตารางในการตัดสินใจนะครับความไม่แน่นอนก็คือความเราตั้งว่าเฮ้ยวันนี้จะถ่ายรูป wedding พรีเวดดิ้งนะครับแต่ว่าดันฝนตกเนี่ยอ้าวทั้งๆที่อากาศบอกว่าดีหรือว่าหนาวอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นไปได้นะครับเขาบอกสถานการณ์นะครับที่มีความเสี่ยงนะพิจารณาผลตอบแทนของแต่ละทางเลือกนะครับได้พิจารณานะครับตามตอบแทนนะครับก็คือจะมีไว้ดังตารางนี้นะครับอย่างเช่นโรงงานใหญ่นะครับก็ตั้งไว้นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับปานกลางตั้งไว้ที่เก้าต่ำไว้ที่หกเหมือนแบบความน่าจะเป็นอะตั้งไว้ว่าเฮ้ยลงทุนเท่านี้เผื่อเหลือเท่านี้อะไรเงี้ยขนาดเล็กอยู่ที่สิบห้าปานกลางอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ต่ำสุดไว้ที่สี่ขนาดเล็กห้า ห้า หกนะฮะความน่าจะเป็นนะครับเขาก็บอกว่ามันจะครบครบหนึ่งนั่นแหละนะก็คือรวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละความน่าจะเป็นนะครับก็บอกว่าตัวนี้นะความเสี่ยงสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะในการตั้งนะปานกลางอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ต่ำสุดที่ ศูนย์จุดสาม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งเพื่อเอามาป้องกันนะครับไม่ให้เกิดการความเสี่ยงนะหรือความไม่แน่นอนต่างๆ ครับจากตารางนะที่ ที่เขาตั้งเอาไว้นะครับ ก็เป็นแบบว่าการ ตั้งภายใต้นะครับ ความเสี่ยงและความไม่แน่นอน ความหมายของอ่าการตัดสินใจนะครับในในหัวข้อนี้เขาบอกว่าพิจารณาถึงทางเลือกนะครับ มากกว่า หนึ่งทางนะครับ การตัดสินใจนะครับจำแนกเป็นสามชนิดก็คือตัดสินใจภายใต้ ความไม่แน่นอน ตัดสินใจภายใต้ความเสี่ยง และการตัดสินใจภายใต้ความ ความไม่แน่นอน แน่นอน เสี่ยงและไม่แน่นอนนะครับตัวนี้ ครับความเสี่ยงนะครับ การตัดสินใจภายใต้ตัวนี้เขาบอกว่าสามารถหาได้โดย ความน่าจะเป็นนะครับเขาบอกว่า สถานการณ์นะครับ นะสถานการณ์ในการตัดสินใจหารด้วยความคาดหวัง หารด้วย เหตุการณ์ทั้งหมด ก็เคยมีเหตุการณ์ทั้งหมดอะไรบ้างก็มาลองตัดสินใจดู นะครับ และในการปฏิบัติในการตัดสินใจนะครับ ขึ้นอยู่กับ พื้นฐานในการคาดคะเนนะ สิ่งที่ดีที่สุดเพียง ที่เกี่ยวข้องนะครับ ในอนาคตตัวแปรปัญหาต่างๆนะครับ ที่เคยมีนะฮะในอนาคตหรือความไม่แน่นอนเนี่ย แต่เป็นการที่ยากนะครับในการพยายามรวบรวมความไม่แน่นอนและความเกี่ยวข้องในสถานการณ์ที่ตัดสินใจนะครับ หรือวิธีการหนึ่งที่ตัดสินใจนะฮะกับปัญหาและความไม่แน่นอนรวมถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนั้นนะครับ คือนะฮะการพิจารณานะฮะจะต้องคำนึงถึงนะครับผลลัพธ์แล้วก็ทางเลือกต่างๆ ในการเอามานำทำโครงการในการตัดสินใจนะครับ อาจจะขึ้นอยู่นะครับ กับ ลักษณะนะครับในการวิเคราะห์ความไม่แน่นอนต่างๆนะครับ เพื่อมาเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเป็นเงื่อนไขนะครับ ในความเสี่ยงที่ไม่แน่นอน ค่านิยมนะครับของความเสี่ยงและความไม่แน่นอนเขาบอกว่าก่อนจะกล่าวถึงความเสี่ยงและความแน่นอนครับ ในเบื้องต้นนี้นะครับเขาบอกว่ามีนิยามก็คือความเสี่ยงนี่นี่ ความเสี่ยงคือสถานการณ์ที่ มีแนวทางและผลลัพธ์อาจจะเกิดขึ้นได้หลากหลาย นะครับสัญลักษณ์นะครับแตกต่างกันนะครับ ประสบการณ์ในอดีตนะที่เกี่ยวข้องนะครับกับสถานการณ์นั้น ซึ่งสามารถจะเอามาเป็นสถิตินะครับ เอามาวิเคราะห์ได้อย่างเช่น ปีนี้คนเสียชีวิตเกิดจากรถล้มรถคว่ำอะไรก็ว่าไปนะฮะในอนาคตได้สองนะครับ ความไม่แน่นอนนะฮะก็คือ คล้ายคลึงกับความเสี่ยง แต่ประเด็นหลากหลายนั้นเขาบอกว่าสามารถนะครับ อ่า เป็นไปได้ในอนาคต แต่ความแตกต่างเกี่ยวกับความเสี่ยงในประเด็นที่พยากรณ์ไว้คาดการถึงความน่าจะเป็นจะเกิดขึ้นผลลัพธ์ได้นะครับ ในอนาคต นะครับอ่าแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ได้ อ่ายาก ยากมากก็คืออาจจะไม่มีความสามารถทำได้เลยนะครับ ความไม่แน่นอนตัวนี้นะฮะ ก็เป็นอะไรที่เออต้องระมัดระวังกันนะครับ เพราะว่า ยังไงสมมตินั่งทำอยู่เพียตกลงไปในเครื่องจักรเสียชีวิตก็มีนะครับตัวนี้ ครับแบบโครงสร้างนะครับในการตัดสินใจเขาบอกว่ามีวัตถุประสงค์นะครับ เป้าหมายในการตัดสินใจเพื่อคาดหวังนะเพื่อบรรลุ ผลสำเร็จในด้านกำไรสูงสุดนะครับ มูลค่าของปัจจุบันนะครับของกระแสเงินสดนะครับที่เป็นบวกนะครับขั้นต่ำ ลงทุนต่ำนะครับ ลงทุนต่ำสุดจะได้ ผลตอบแทนสูงสุดนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็แนวทางในการปฏิบัติเลือกในการดำเนินงานในสิ่งที่บรรลุถึงวัตถุประสงค์ที่ต้องการ นะครับ หรืออันที่สามนะครับ เนื่องจากปัญหาที่ในการตัดสินใจนั้นยังคงไม่แน่นอนนะครับ ในด้านสภาวะแวดล้อมจึงจำเป็นต้อง นะครับ ที่จะพิจารณาถึงปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งจะอยู่นอกเหนือจากอำนาจการควบคุม ของผู้จัดทำในการตัดสินใจอาจจะเกิดขึ้น สำหรับในการเลือกนะครับ แล้วเขาบอกว่าการดำเนินปัจจัยไม่สามารถควบคุมได้ เรียกว่าเหตุการณ์หรือ สภาพการทางธรรมชาติเช่น นะก็คือเหมือนแบบเราคาดคะเนไม่ได้อยู่ๆรถยางแตกเสีย ทั้งๆที่เราดูแล้วหรือคู่แข่ง ที่ผลิตสินค้าออกมาก่อนเราดีกว่าเรา โดยที่เราคาดไม่ถึงก็มีนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้เขาก็มีทางเลือกเป็นวัตถุประสงค์ในการต้องการนะครับ ก็คือ อ่า ระบุนะครับวัตถุประสงค์นะครับค้นหาทางเลือกก่อนนะครับ แล้วก็ระบุเหตุการณ์การคาดผลที่ได้รับนะครับ แล้วก็ประเมินผลลัพธ์แล้วก็เลือกทางที่จะดำเนินการนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับก็บอกว่าบริษัทหนึ่งนะครับ ได้เลือกสินค้าไว้สองชนิดนะครับ X กับ Y นะครับ เพียงพอที่จะเอามาผลิตนะครับ และเหตุการณ์ทางธรรมชาติเกี่ยวข้องกับการคู่แข่งก็มีโอกาสอย่างไรบ้างหนึ่งนะครับ คู่แข่งไม่สนใจหรือไม่ได้แสดงผลนะครับ อันนี้ให้หานะการกระทำใดๆ คู่แข่งแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่หรือมีสัญลักษณ์เดียวกันนะครับสามคู่แข่งแนะนำสินค้าใหม่มีลักษณะเหนือกว่า ก็เอาง่ายๆดูง่ายๆอย่างเช่นโทรศัพท์เราเนี่ย iPhone Samsung Vivo Oppo นะครับพวกนี้ก็เอามาแข่งขันกัน ตัวนี้ก็เป็น สองแบบนะครับ ก็คือเอาหัวข้อมาใส่เห็นไหม ผลิต X นะครับ ไม่มีการดำเนินงานพิเศษนะครับสินค้าเหมือนเดิมหรือเหนือกว่า Y ไม่มีพิเศษเหมือนกันและเหนือกว่า อ่าอันที่สามไม่ผลิต X และ Y นะครับ ก็ไม่มีสินค้าใหม่ ตัวนี้เขาก็ คิดออกมานะฮะในส่วนของการตัดสินใจนะครับ ในการของกำไรนะฮะ อ่า เขาบอกว่า ในส่วนของตัวการตัดสินใจเนี่ยเราก็ต้องใส่ในส่วนของข้อมูลในการตัดสินใจไปว่าจะใส่ค่า ผลกำไรมากน้อยอะไรก็คือเป็นการลงทุนการใช้เงินเนี่ยเราต้องใช้การตัดสินใจเป็นสำคัญนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเขาก็ใส่ สูงกลางเห็นไหมสูงกลางต่ำเขาใส่ไปแล้วนะครับเขาบอกว่าพอใส่ไปแล้วเราก็ควรลงทุนไหมเขาก็คำนวณออกมานะฮะ ในส่วนของภาพรวมในการลงทุนนะครับ นะไอตัวนี้นะครับก็ลองดูครับตัวนี้เป็นเหมือนเป็นการคาดการณ์การคาดคะเนนะครับในการ ที่จะมาผลิตสินค้านะครับในแต่ละชนิดที่ จะ ลงทุนดีไหมหรือไม่ลงทุนหรือจะสู้อะไรเงี้ยนะ ครับในส่วนของความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นก็คือเหมือนเหรียญน่ะโยนไป ไม่หัวก็ก้อยอ่าไม่หัวก็ก้อย นะ ตัวนี้นะความน่าจะเป็นเนี่ยอย่างเช่นเขายกตัวอย่างเช่นนะนักเรียนห้องหนึ่งสอบผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตกอ่าอย่างเงี้ย แต่คิดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะความน่าจะเป็นนะ อ่าอีกอันนึงนะครับสอบผ่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก อ่านักเรียนกนะมีสองห้องนักเรียนกเก้าผ่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่าน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนักเรียนขอผ่าน หกสิบ ไม่ผ่าน สี่สิบ ก็ขึ้นอยู่กับห้องกห้องขออะไรเงี้ยนะอันนี้ก็คือความน่าจะเป็นนะฮะ ความน่าจะเป็นก็เอามาคิดวิเคราะห์นะครับเชิงเส้นนะฮะ อ่าเขาบอกว่าบริษัทปุ้มปุ้ยนะครับผลิตอ่า ตภัณฑ์นะครับ A และ B นะครับมาขายนะครับก็หาความในส่วนของสิ่งที่ไม่แน่นอนความละเอียดนะฮะในส่วนของยอดปริมาณในการผลิตซึ่งจะเลือกถึงความน่าจะเป็นและผลกำไรนะครับที่แตกต่างกันไป นะครับ อ่าอันนี้เขาก็ยกตัวอย่างนะครับในส่วนของ A ก่อน A เขาก็ใส่ความน่าจะเป็นเห็นไหม ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม จนครบหนึ่งนะแล้วเขาก็แทนค่าด้วยยอดเงินคำนวณคูณเข้ามานะครับคาดหวังไว้ที่ แปดพัน บาทนะฮะ B คาดหวังเช่นเดียวกัน แปดพัน บาทนะครับ โดยสรุปเขาก็บอกว่า การพิจารณานะครับในส่วนของ A นะสามารถผลิตกำไรได้ หกพัน บาทนะครับมีโอกาสหนึ่ง สี่เห็นไหม แต่จะมีโอกาสสี่ในสิบนะฮะ A นะ แต่ผลกำไรที่ได้ก็คือ แปดพัน บาทนะครับ การอ่านการชี้แจงนะครับความน่าจะเป็นที่มีประโยชน์มากขึ้นนะครับ เมื่ออธิบายนะครับและลักษณะนะฮะเช่นนี้ถือว่า เมื่อเมื่อกล่าวได้ว่านะครับโอกาสเจ็ดในสิบนะของผลิตภัณฑ์ A สามารถหากำไรได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ อ่าน้อยกว่านะครับในสัญลักษณ์นะฮะ เขาบอกว่า ตัวนี้นะครับโอกาสนะครับที่จะผลกำไรนะเจ็ด หกพันและ เจ็ดพัน และ แปดพัน นะเขาบอกว่า จะ มีโอกาสอยู่ที่สามใน สิบนะครับผลิตภัณฑ์ A สามารถผลิตกำ ได้ เก้าพัน บาทหรือมากกว่าตัวนี้ก็คือว่า นะ ตัวนี้ก็คือว่าเขาบอกว่าการคาดหวังในส่วนของผลิตภัณฑ์นะที่ เขากำหนดมาเนาะ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน ถึงหมื่นเนี่ยตัวนี้เขาก็เป็นการคาดหวังที่ อ่า สามารถทำกำไรได้นะครับแต่ในส่วนของ สี่พัน หกพัน แปดพัน หมื่น หมื่นสอง เนี่ยก็จะเป็นการคาดหวังที่สูงกว่านะในส่วนของ B นะฮะ ครับตัวนี้ก็เป็นอีกแบบทางหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของมูลอ่า มูลค่าที่คาดหมายนะครับก็คือเป็นในส่วนของการคาดหมายนะฮะในการคำนวณโดยการเฉลี่ยนะฮะ ตามลำดับนะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับเรียกว่าน้ำหนักหรือเรียกว่าการคาดหมายชี้ อ่าแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่าตัวอย่างมันอยู่ในนี้ ลืมดึงออกมานะ ตัวนี้ก็เป็นความคาดหมายที่เราตั้งเอาไว้นะครับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็ การที่เราจะเอามา ใช้งานนะครับในส่วนของ อ่าตัวเลขนะครับที่เราคาดหมายนะครับอ่าเมื่อกี้นี่แหละโจทย์เมื่อกี้แหละเขาก็บอกว่า อ่าจากการคาดหมายขาดทุน สี่พัน บาทนะครับกำไรอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เขาก็ตั้งไว้ ห้าสิบ ห้าสิบ จากการคาดหมายเขาบอกว่าอยู่ที่ จากการอ่าคำนวณนะครับอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับอันนี้ก็แจกแจงเองนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ เขาตั้งขึ้นมานะครับในส่วนของความน่าจะเป็นนะฮะที่เขาตั้งไว้ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วน จากเมื่อกี้นี้อ่าเขาก็ลองตั้งมาอีกนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ X นะฮะตั้งไว้อยู่ที่ สี่พัน หกพัน แปดพัน นะครับก็จะอยู่ที่ อ่าตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดหก นะครับอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทความคาดหมายนะครับแต่ในส่วนของ Y นะครับตั้งความคาดหมายไว้ที่ อ่า ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า ตัวนี้นะครับยอดเงินนะก็อยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับก็แล้วแต่ นะจากนั้นนะครับเขาก็แจกแจงความเบี่ยงเบนนะครับเบี่ยงเบนอยู่ที่ อ่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ตัวนี้นะครับค่าที่ได้นะครับมาตรฐานจากของเขานะเบี่ยงเบนเฉพาะไอตัวยอดนะแล้วก็ในผลิตภัณฑ์ Y นะครับจากการคำนวณเขาได้อยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับก็เปลี่ยนเป็นมาตรฐานสูงกว่านะครับ จากนั้นนะครับเขาก็มาหาค่าเปอร์เซ็นต์นะในส่วนของการเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับค่าสัมประสิทธิ์การกระจายของ x และก็ y นะครับอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ y อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็บอกว่าในส่วนนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับผลิตภัณฑ์ y นะครับมีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับแปรรูปสูงกว่านะครับ สูงกว่า x นะแล้วก็บอกว่าโอกาสความน่าจะเป็นที่จะเกิดได้น้อยกว่า เจ็ดพัน นะครับ คาดหวังว่าบริษัท ผลิตภัณฑ์ X นะครับมีค่าความคาดหวังอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ Y อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เท่านั้นในในการประเมินค่านะครับตัวนี้ นะ ครับในส่วนของการวิเคราะห์โดยนะฮะใช้ต้นไม้ในการตัดสินใจนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของความไม่แน่นอนในการขายการผลิตนะครับตัวแปรนะฮะ และปัจจัยนะครับเสี่ยงความไม่แน่นอนนะครับจะเกิดขึ้นนะขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับเครื่องมือนะครับในการใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์ที่ชัดเจนนะฮะเพื่อขอบเขตในการเลือกนะครับในการปฏิบัติ ครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างเหมือนกันนะเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับที่ ว่าจะสู่ตลาดดีไหมนะฮะผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับเราน่าจะเป็นใหม่นะครับพัฒนาเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะตัวนี้ ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความน่าจะเป็นในผลิตภัณฑ์ใหม่ ระบุไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเขาบอกว่าจากท้องตลาดนะครับมีกำไรอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับประสบความสำเร็จปานกลางอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเขาตั้งไว้นะ อยู่ที่ สี่แสน บาทนะครับเขาก็แทนค่าลงไปเห็นไหม พอแทนค่าลงไปนะครับจากการอ่าล้มเหลวไว้ที่ หนึ่งแสน แปดหมื่น บาทตัวนี้นะจากจากโจทย์นะพอแทนค่าไปแล้วนะครับเขาก็จะได้อยู่ที่นะฮะ อ่า ตัวแรกนะครับยอมรับได้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับแล้วก็ปานกลางอยู่ที่ อ่าหนึ่งแสน อ่าสองแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทแล้วก็ คาดว่าล้มเหลวอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทแล้วก็พัฒนาการล้มเหลวอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ามารวมกันแล้วอยู่ที่นะฮะ ตัวที่เป็นในส่วนของความพัฒนานะไม่พัฒนาผลิตนะอยู่ที่ ศูนย์นะครับตัวนี้นะฮะก็รวมทั้งทั้งหมดรวมอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับเขาบอกว่า ต้นไม้นี้ในการเป็นการตัดสินใจนะครับก็เป็นจำนวนเงินออกมาในการหาค่า ในการที่จะลงทุนดีไหมนะก็จะเป็นยอดเงินมาให้เราดู ลักษณะในการเปลี่ยนแปลงนะครับเขาบอกว่าการตัดสินใจนะครับในแต่ละสาขาแตกออกไปเป็น ให้เห็นนะครับเพื่อจะเลือกในการตัดสินใจว่าจะเอาอันไหนเนาะ ในจุดวงกลมเหมือนกันนะครับเนี่ยจุดวงกลมตรงนี้นะก็คือเหตุการณ์ที่เป็นไปได้สีฟ้านะครับสี่เหลี่ยมคือการตัดสินใจนะฮะ เหตุการณ์ที่เป็นไปได้เขาบอกการตัดสินใจนะครับกิ่งสาขาตัวนี้แตกออกไปเพื่อเป็นจุดวงนะครับให้จะเห็นได้ว่าสภาวะแวดล้อมในธรรมชาติจะเกิดขึ้นได้นะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ครับในส่วนของการวิเคราะห์นะฮะต้นทุนปริมาณกำไรนะครับภายใต้สถานการณ์และความไม่แน่นอนก็คล้ายๆกับที่เราเรียนในนี้แหละอ่า ถ้าอยู่ฝั่งฝั่งฝั่งแกน สุดท้ายเนี่ยจะได้ A มากที่สุดอ่าถ้าอยู่ตรงกลางอยู่ B กับ C ถ้าอยู่เนี่ย F นะครับหรือ D นะฮะ คล้ายกัน ก็บอกว่าอ่าระยะนะครับในการ อ่าผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับมี ราคานะครับต่อหน่วยรอบวงขายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับต้นทุนตัวแปรผันอยู่ที่หกสิบบาทนะครับปริมาณงบนะครับต่องวดอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาท อ่าปริมาณนะครับที่ที่แท้จริงนะครับสำหรับงวดเท่ากับ หนึ่งพัน บาทสมมติฐานว่าการเปลี่ยนแปลงค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหน่วย นะครับ จากข้อมูลเขาก็บอกว่ากำไรที่คาดว่าจากสูตรนะปริมาณนะคูณด้วยกำไรนะครับลบด้วยต้นทุนนะครับอยู่ที่ อ่า หนึ่งพัน คูณด้วยสี่สิบบาทต่อหน่วยนะครับก็จะได้อยู่ที่ลบด้วย สามหมื่นหกพัน อยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ สาม อ่า สามพันหกร้อย นะครับจากการเอาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับคูณด้วยกำไรนะฮะเก้าสิบคูณด้วยสี่สิบอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ครับแล้วเขาบอกว่าข้อสมมติฐานต่อหน่วยนะครับความปกตินะครับคืออะไรนะฮะ ครับข้อสมมติฐานนะครับ ความปกตินะครับก็บอกว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างจากตัวอย่างที่แล้วนะครับ บอกว่า ปริมาณนะครับในอนาคตสำหรับการ ผลิตสินค้าหนึ่งนะครับ ฝ่ายการตลาดนะครับมีผลิตสินค้านะครับหากสมมติฐานนะครับว่า สินค้านะครับที่นำเสนอลดลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ยอดความจริงนะครับ ต่ำกว่ายอดการขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อหน่วยนะครับ การผลิตสินค้านะครับ สูงขึ้นหรือต่ำกว่าอยู่ที่ อ่าหนึ่ง อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ หน่วยนะครับ ถึง ถึงนะฮะ หนึ่งพันหกสิบ หน่วย เขาบอกว่าจงหาค่านะที่เกิดขึ้นจากปริมาณ ห้าสิบต่อห้าสิบ นะครับ ก็จากสูตรเขาก็แทนค่าลงไปนะครับ ตัวนี้ นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ สามารถหาเปิดดูได้ในอินเทอร์เน็ตก็มีนะ อ่าจากการแทนค่าเขาบอกว่า อันนี้เขากำหนดค่ามาเองนะครับ อ่าไม่ต้องตกใจนะ จากการแทนค่านะครับเขาก็บอกว่าแบ่งออกเป็นสี่ช่วง ช่วงแรกนะครับ ต่ำที่สุดนะครับ ก็คือลบ ที่ลบ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ ก็ถึงตัวนี้นะ ตัวนี้ถึงอ่าเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ คิดที่ ยี่สิบห้าจุดสี่หนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพัน ก็ ยี่สิบสี่จุด แปดหก เช่นเดียวกันกับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหกสิบ นะครับ แล้วก็ที่ หนึ่งพันหกสิบ ขึ้นไปก็ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่บวก อ่าหก ศูนย์จุดหกเจ็ด นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นการคิดนะฮะในส่วนของ ตัวนี้เสร็จแล้วเขาก็ อ่าจากการคิดนะครับ ก็คิดค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ในส่วน อ่า ทดสอบรูปแนวโค้งนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด และ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็จากการคำนวณนะครับอ่า x คือผลลัพธ์ที่ตัดสินใจนะครับ ลบด้วยค่าเฉลี่ยหารด้วยค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ จากตารางที่เขากำหนดมานะ ที่เขากำหนดมานะเขาก็จะได้อยู่ที่ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานลบ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับเขาบอกว่าจากตารางนี้นะครับ ความหมายคือโดยไม่ต้องคำนึงถึงความหมายเข้าบวกเข้าลบในการแจกแจงนะครับที่ได้นะครับ จากการแรงเงานะครับ ในจุดนี้นะครับเขาบอกว่ามาตรฐานในการเฉลี่ยเนี่ยกำไรนะครับที่คำนวณออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ อ่า แปดสิบหกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตได้ว่ามุมโค้งอาจจะ มีค่ารวมไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พิจารณา <coughs> จากรูปภาพนี้นะฮะโอกาสนะครับ ก็คือว่าตั้งแต่ลบ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึงเนี่ยมีโอกาสในการขายได้นะครับ เห็นไหม ตรงที่ไม่มีสีนะ นะครับ จุดคุ้มทุนอยู่ตรงนี้นะครับ นะสามารถขายได้นะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าความน่าจะเป็นในกรณีสองถ้า เจ็ดพัน บาทนะฮะค่าเฉลี่ย x นะครับ เจ็ดพันหกร้อย บาท ลบด้วยค่าเฉลี่ย สี่พัน บาทหารค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่า บวกหนึ่งนะครับ ก็มาตรฐานนี้โค้งนี้ปกติสามารถที่จะหาค่าเท่านะครับ ในความแรงเงานะครับ ก็อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ตัวนี้นะฮะ กำไรอย่างน้อยนะครับ เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ ครับ อันนี้ก็เป็นการคำนวณที่ยกตัวอย่าง แล้วเขาบอกว่ากรณีที่ถ้า ศูนย์จุดสอง ล่ะนะครับ อ่า ก็จะได้ค่าเฉลี่ยนี้ แล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นลบ สี่พัน นะฮะ ถ้าเขาบอกว่าถ้าน้อยกว่าลบ สี่พัน ล่ะจะได้เท่าไหร่ ลบ ศูนย์จุดสองห้า เขาบอกว่าลบ หนึ่งจุดห้า นะครับ แม้แต่จะเป็นตารางปิดนะครับ ไม่ว่าคงอาจจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกหกแปด นะครับ แสดงว่าการแรงเงานี้นะครับ น่าจะเป็นผลในการที่กำไรมากขึ้น อ่า อยู่ที่ หกจุดหกแปด นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเขาคาดเดานะ ว่าจะถ้าหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยนะครับ ก็จะได้รูปนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ ครับ โดยสรุปนะการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ ความเสี่ยงนะ และความไม่แน่นอนนะ คาดเดาถึงเทคนิคนะครับ ได้หลากหลาย ได้หลากหลาย เทคนิคหลากหลาย คือทำประกันนู่นนี่นั่นเพื่อลดความเสี่ยงความแน่นอนได้ แต่ประกันนี่มันก็มาด้วยเงินเนาะ เราก็ต้องดูว่าอันไหนควรจะประกันอันไหนควรไม่ประกันเนาะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆ อะไรเงี้ยนะฮะ เขาบอกว่าอ่าและตัวแปรนะ ความตัวแปรแปรปรวนนะครับ ประสิทธิภาพของการกระจายนะ โดยใช้เทคนิคของต้นไม้หรือการวิเคราะห์ในส่วนของกำไรปริมาณต่างๆ พวกนี้ครับพิจารณาถึงน้ำหนักถ่วงดุลผลลัพธ์นะครับ ทางเลือกที่จะไปใช้ก็คือการคาดคะเนคาดการณ์นั่นแหละ พิจารณาถึงเหตุการณ์นะครับ หลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นนะครับ ทางเลือกในการตัดสินใจนะครับ มุมมองที่กว้างมากระบุผลนะครับแต่ผมว่าการใช้มุมมองที่กว้างมากหรือระบุผลเยอะ หรือทำประกันไว้เยอะๆเงี้ยทำให้นะครับใช้เงินเยอะเหมือนกันนะลดความเสี่ยงและความไม่นอน โดยการประกันเยอะๆเนี่ยก็ใช้เงินในการมา save ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่ามันกำไรก็จะน้อยลงเนาะอย่างที่บอกแหละ ถ้าเราไป save ในส่วนของการประกันและความไม่แน่นอนนะครับ ครับตอนนี้ก็ทำมาสองข้อเลยครับ เป็นบทสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ทำมาสองข้อส่งในโน้ตนะครับ ถ้าสงสัยแล้วก็ถามในไลน์ได้นะครับ โอเคครับ ตัวอย่างนะครับสามารถเอาได้จากในอินเทอร์เน็ตเลยมีเยอะแยะเลยนะครับ พิมพ์ชื่อแล้วก็มันก็จะขึ้นตัวอย่างมาให้นะครับ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ